สวัสดีค่ะวันนี้เราจะทำข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอะไรครับอืม
เปียก อัญชัน
อืม ใส่เม็ดอะไร
ลำไย
อะไรนะ
ลำไย
ลำ
ลำไย
ใช่
นี่
ไหนเราวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
พี่เป็ด
ไม่ใช่
<laughs> พี่เป็ดนะคะแล้วก็ เกลือป่นสอง แล้วก็ เอ่อข้าวเหนียวเครื่องงู น้ำตาล น้ำเปล่าแล้วก็น้ำน้ำเอ่อ น้ำ น้ำมันชัน
อืม
แล้วก็ อะไร
อะไรครับ
อะไร
ลำ
ลำ
ลำอะไรล่ะ
ลำ
ลำไย
ลำลำไยเอาเม็ดออก
ใช่
และนี่ก็คือน้ำกะทิอันนี้ของน้ำกะทิแล้วอันนี้ของของพวกส่วนผสมพวกข้าวเหนียวพวกนี้
เอ โอเคแล้วนี่ก่อนก่อนทำเราเอาข้าวเหนียวไปทำอะไรครับ
ใบ นี่
ไปทำอะไรครับ
ใบแช่เป็น สาวข้าว
สาวข้าวไปล้างใช่ไหมอ่ะ
ถ้าย้อนกลับไปดูก็มีนะ ที่ย้อนกลับไปดู
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแทรกคลิปให้ ล้างแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าล้างสะอาดแล้วครับ
นี่ น้ำ
น้ำมันน้ำมันจะยังไง
น้ำที่ล้างซาวอ่ะ ขาวใส
โอเคครับ
แล้วข้าวเหนียวมันก็ขาวแบบนี้เลยไม่ขุ่นๆแล้ว
โอเคครับ โอเคครับไม่ขุ่นแล้วโอเค
อันนี้คือน้ำตาล
โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
บายเดี๋ยวเจอกันตรงหัว ที่เราถ่ายเมื่อกี้เอง
โอเค
ที่เราถ่ายพวกส่วนผสมพวกนี้
เริ่มแรกยังไงครับอืม
ก็คือเริ่มแรกใส่น้ำ
ครับ
สี่ร้อยมิลลิลิตร
อ๋อครับผม
ใช่ไหม
น่าจะประมาณ
ว้าว
แล้วก็ข้าว
ค่ะ
ใช่ โอเค เตาก่อนแป๊บนึง ใช้ไฟกลาง
ขอเมื่อกี้ที่อลันดูเขาคนก่อนนิดหน่อย
อ๋อครับผม โอเคคน
คนให้ส่วนผสมเข้ากัน
คนจนถึงเมื่อไหร่ครับ
ตอนมันบุด ว้าวสวยอะเห็นมันเป็นความเข้มสีฟ้า เพราะว่า ไอตัว ไอ อัญชันมันไปไปไปลงกับข้าวเหนียวจนมันมันเกิดเป็นสีฟ้า
อืม อืม
เนี่ย
อืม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 อ่ะคนไปจน
นี่ นี่ มันก็มันจะเป็นสีฟ้า
ตอนนี้เราก็คนจนเหมือนจนข้าวเหนียวมันสุก
นี่
คนไปเรื่อยๆเลย
จะมันจะใกล้สุกแล้ว
จริงเหรอ่ะ
น่าจะใช่นะ
อืม
เกือบแหละ นี่ต้องทำนิ้วแบบ
โอเคครับ
นี่ จับจับแบบนี้
อ๋อครับครับ
นี่
โอเคครับรับทราบครับ
แล้วก็
แล้วก็คนใช่ไหมครับ
นี่
โอเครับทราบครับ อืม
ไม่ใช่นิ้วนะคะ
สุกยังครับ
ถูกแล้
อ๋อ
ว
แล้วเรารู้ได้ไงว่าสุกลูก
มันนิ่ม เราก็ใส่น้ำตาลลงไป
อืม
ยูฮู แต่งไปทั่วบ้าน
นี่ด้วยเลยใส่ไปเลยอันนั้นอะไรครับ หืม
เกลือ
เกลือ
แล้วอีกอันหนึ่งก็เดี๋ยวทำ
อืม ติด อ่ะคน
ไม่ใช่
ลำไย
นักได้
อ่ะเดี๋ยวร้านเขียนแล้วกันนะ อืมคนเลย
อืมใส่ให้หมดเลยไหมมีอีก
เอาก็ได้นะ
พอไหม
เอาเพิ่มอีกก็ได้
สามารถได้อีกนะ
อืมตามอำเภอใจ
เฮ
สีสวยนะ
้
อ่าน
กะทิกันนั่นสุกแล้ว
ใส่น้ำกะทิ
นี่ปุดแล้วเฮ้ย
อืม
ปิดนะ
ปุดก็ปิดไฟได้ถ้าอันนั้นอืมใส่น้ำกะทิลงไป
ปิดไม่ได้
ใส่เกลือลงไปเกลือ
แค่สองอย่าง แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็
จนแค่มันเดือดขอบขอบ
แล้วก็
แบบข้างๆมี
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ได้
ข้
เสร็จ
กิน
างๆเสร็จแล้วเหรอ
แล้ว เกือบจะเสร็จแล้ว
ยังไม่ปุดเลย
จนข้างๆมันเหมือนเดือดมีมีเดือดเดือดขอบ
ใช้ไฟแรงเหรอ
เดือดขอบก็แค่นั้นแหละ
ใกล้ใกล้เสร็จแล้ว
ใช่เดี๋ยวไปจัดใส่จาน
อ้าวไป ไปกิน
เราจะมาเทกัน อืมกะทิหอมมาก นี่ โอเค มาชิมกันแล้ว น่าจะอร่อย อืม อร่อย
อืม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อร่อยมาก บ๊ายบายสวัสดีครับ